ครับไกด์ล้านนานะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปากแบงครับผมแล้วก็ที่นี่คือโรงแรมที่เราพักครับ เอ่อพอนมะนีเกสเฮ้าส์นะครับผมนี่ครับ เป็นบรรยากาศของพอนมะนีเกสเฮ้าส์ครับ ห้องพักอยู่ติดริมถนนนะครับผมแต่เสียง กลางคืนตอนนอนเสียงไม่ดังนะครับ เพราะว่าที่นี่ไม่ค่อยมีรถวิ่งครับ แล้วก็อันนี้เป็นห้องที่เราพักนะครับ คืนละ สี่ร้อยบาทครับ เป็นเงินไทย ก็เป็นห้อง เอ่อมีแอร์นะครับ แต่ว่า เราไม่เปิดแอร์ครับ เราใช้พัดลมเขาก็จะไม่ให้รีโมทเรานะครับ ก็นี่เป็นบรรยากาศห้องพักครับ ถือว่าโอเคนะครับผมใช้ได้นอนพัดลมก็นอนได้ครับ ไม่ร้อนครับ นะครับเตียงนอนสบายครับ ห้องพักที่ ปากแบงครับ ลาวครับผมพอนมะนีเกสเฮ้าส์ครับ คืนละสี่ร้อยบาทนะครับ ก็มีน้ำมี ผ้าขนหนูให้นะครับผมห้องน้ำห้องท่าก็สะอาดดีครับ ครับผม ใช้ได้ครับ ก็ถ้าเกิดใครมาปากแบงนะครับผมหาที่พักก็ที่นี่ ก็แนะนำได้ครับผม พอนมะนีเกสเฮ้าส์ครับ